คลิปนี้จะมัดรวมทุกคำถามและวิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับเงินดิจิตอลเฟสสองผู้สูงอายุ มาเตรียมความพร้อมก่อนถึงวันโอนเงินจริง และสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังเพื่อไม่ให้พลาดรับเงินหมื่นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อไม่พลาดรับเงินหมื่นผู้สูงอายุ ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หรือเรียกสั้นๆว่าเงินดิจิทัลเฟสสอง ข่าวดีก็คือเขาจะเริ่มโอนเงินให้แล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ และหลายคนคงได้เห็นข่าวกันไปแล้ว ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเมื่อ สิบหก มกราคมเกี่ยวกับเงินดิจิทัลเฟสสอง ซึ่งอ้อยไปไล่อ่านดูแล้วเป็นข้อมูลสำคัญและเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อยู่ในกลุ่มนี้ และอาจจะยังไม่รู้ ในโพสต์ของกระทรวงการคลังก็ได้มัดรวมข้อมูลเอาไว้ให้ทั้งหมด ใครที่ยังสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลต่อไปนี้ คุณสมบัติคนที่จะได้รับสิทธิ์มีอะไรบ้าง การเช็คสิทธิ์เช็คที่ไหน เริ่มเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันไหน ผูกพร้อมเพย์ต้องผูกภายในวันไหน รวมไปถึงขั้นตอนการเช็คสิทธิ์ การล็อกอินเข้าระบบ วิธีสังเกตกรณีข้อมูลหลุดจากระบบและถ้าลืมรหัสผ่านล่ะ ต้องทำยังไง เช็คแล้วได้รับสิทธิ์หน้าจอจะแจ้งว่ายังไง การตรวจสอบการจ่ายเงินเพื่อเช็คว่าระบบโอนเงินมาให้หรือยัง ถ้าไม่ได้เงินรอบนี้จะได้อีกทีตอนไหน และข้อมูลทั้งหมดนี้อ้อยจะนำมาสรุปไว้ในคลิปนี้ เริ่มจากผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้เงินในรอบนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ล้านคน คุณสมบัติสำคัญที่จำเป็นต้องรู้ข้อแรกเลย เป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จ มีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ก็คือคนที่เกิดก่อนวันที่ สิบห้า กันยาหรือเกิดในวันที่ สิบหก กันยา สองห้าศูนย์เจ็ด สรุปก็คือเกิดไม่เกินวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด และจะมีคุณสมบัติย่อยอีก สี่ ข้อ อ้อยเกรงว่าคลิปนี้จะยาวเกินไป อ้อยจะวางคุณสมบัติเพิ่มเติมไว้ในรายละเอียดใต้คลิปและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ ต้องไม่เป็นคนที่ได้รับเงินไปแล้วในเฟสที่หนึ่ง เฟสหนึ่งคือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ถ้าใครที่ได้ไปแล้วในเฟสที่หนึ่งในรอบนี้ก็จะไม่ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นคุณสมบัติหลักๆสองข้อที่ต้องรู้ และก่อนจะเข้าไปเช็คสิทธิ์ สิ่งที่ต้องทำก่อนเลยก็คือการไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับเลขบัตรประชาชน เพราะเราจะได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ถ้าผูกกับเบอร์มือถือจะใช้รับไม่ได้ค่ะ ถ้ามีบัญชีเดียวให้ผูกกับเลขบัตรประชาชนไว้ด้วย ซึ่งจะผูกกับธนาคารไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องผูกให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เพื่อจะได้รอรับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ จะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ค่อยเช็คอีกทีค่ะ ตอนนี้ให้ผูกพร้อมเพย์ไว้ก่อน เพราะเขากำหนดมาแล้วว่าต้องผูกภายใน ยี่สิบสอง มกราคมนี้ แต่ถ้าเกิดว่าผูกไม่ทันหรือบัญชีมีปัญหา จะมีการโอนเงินซ้ำให้สามรอบ ครั้งที่หนึ่งจะโอนซ้ำให้ ยี่สิบแปด กุมภาแต่ต้องผูกพร้อมเพย์ให้สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาครั้งที่สองโอนซ้ำวันที่ ยี่สิบแปด มีนา ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อน ยี่สิบห้า มีนา และครั้งที่สามโอนซ้ำ ยี่สิบแปด เมษาต้องผูกพร้อมเพย์ภายใน ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ถึงจะได้เงิน แต่ถ้าระบบโอนซ้ำสามรอบแล้วโอนเข้าบัญชีไม่ได้ ก็จะจบที่รอบที่สาม จะไม่มีการโอนซ้ำอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เมื่อผูกพร้อมเพย์แล้วก็มาดูว่าต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ที่ไหนและเมื่อไหร่ ช่องทางเช็คสิทธิ์ก็คือจะเช็คผ่านแอปทางรัฐ ก็คือแอปที่เราใช้ลงทะเบียนนั่นเองค่ะ โดยระบบจะเปิดให้เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไป วันที่นี่ชัวร์แล้วนะคะ เพราะกระทรวงการคลังเป็นคนโพสต์แจ้งข่าวไว้ ต่อไปก็มาดูขั้นตอนเช็คสิทธิ์ในแอปทางรัฐกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เปิดแอปทางรัฐ แล้วใส่พินโค้ดหกตัวก็จะเข้ามาที่หน้าหลักของแอป และจุดที่อ้อยอยากให้สังเกตก่อนจะเข้าไปขั้นตอนลึกๆ ให้ดูตรงนี้ค่ะ ว่าเขียนว่ายังไงเข้าสู่ระบบหรือเป็นชื่อของเราแล้ว เพราะจากที่อ้อยเข้าไปดูล่าสุด ถ้าไม่ค่อยได้เข้าไปใช้งานแอปทางรัฐ ข้อมูลของเราจะหลุดจากระบบเอง ดังนั้นเราจึงต้องดึงข้อมูลของเรากลับมาก่อน ด้วยการล็อกอินเข้าระบบ อ้อยจะขอแยกเป็นสามกรณีค่ะ ถ้าตรงนี้เป็นชื่อของเราแล้ว แปลว่ายังล็อกอินอยู่ในระบบข้อมูลของเราก็จะยังอยู่ สามารถกดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เพื่อเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะ กรณีที่สอง ในหน้าแรกถ้าใครเขียนว่าเข้าสู่ระบบ แปลว่าเราต้องล็อกอินเข้าระบบก่อน ให้กดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ หน้าต่อมาระบบจะให้ใส่บัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประชาชน ใครจำบัญชีผู้ใช้ไม่ได้ ให้ใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวลงไปได้เลยค่ะ บรรทัดต่อมาให้ใส่รหัสผ่าน เสร็จแล้วกดที่ปุ่มล็อกอินเข้าระบบ ใส่พินโค้ดหกตัว ยืนยันพินโค้ดหกตัวอีกครั้ง ระบบก็จะพากลับมาที่หน้าแรก ให้สังเกตที่ข้างบนค่ะจะเป็นชื่อของเราแล้ว แบบนี้สามารถกดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลยค่ะ ใครจำรหัสผ่านได้จะไม่มีปัญหา มาดูกรณีที่สาม ส่วนมากจะจำรหัสผ่านไม่ได้ อ้อยก็เป็นเหมือนกันค่ะ ใครที่จำรหัสผ่านไม่ได้ เราจะไปตั้งรหัสผ่านใหม่กันค่ะ ให้กดที่ปุ่มลืมรหัสผ่าน หน้าต่อมาให้ใส่บัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประชาชน ถ้าจำบัญชีผู้ใช้ไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์เลขบัตรประชาชนลงไปได้เลย แล้วกดที่ปุ่มถัดไป ในหน้าต่อมาระบบจะให้เราเลือกช่องทางการตั้งรหัสผ่านใหม่ จะเป็นช่องทางที่เราเคยยืนยันตัวตนไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล โทรศัพท์มือถือ บัตรประชาชน หรือว่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ให้เลือกช่องทางที่เราสะดวกค่ะ สำหรับตัวอย่างช่องทางที่อ้อยเลือก จะเลือกช่องทางการตั้งรหัสผ่านผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็กดไปที่ตัวหนังสือสีเขียวที่เขียนว่าโทรศัพท์มือถือ หน้าต่อมาระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา ซึ่งจะบอกเบอร์ไว้ด้วยจะโชว์ตัวเลขให้เห็น สอง ตัวหน้าและ สอง ตัวท้าย ปิดตัวเลขตรงกลางเอาไว้ ซึ่งเราก็น่าจะเดาออกนะคะว่าใช้เบอร์ไหนยืนยันตัวตนเอาไว้ และในขั้นตอนนี้ต้องเร็วหน่อยนะคะ เพราะ โอ ที พี จะมีอายุแค่ สามสิบ วินาที ซึ่งเร็วมาก อ้อยเองต้องขอ สอง รอบอ่ะก็จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาจาก ดี จี เอ เป็นตัวเลข หก ตัวพร้อมรหัสอ้างอิง ให้นำตัวเลข หก ตัวมากรอก แล้วกดปุ่มยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ หน้าต่อมาจะมาถึงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่ ก่อนอื่นกดที่รูปตามันจะโชว์ตัวอักษรและตัวเลขที่เราพิมพ์ลงไป เพราะบางทีอาจจะพิมพ์ผิดจะได้เห็นตัวอักษรและตัวเลขชัดๆ สำหรับรหัสผ่านระบบจะให้ตั้งไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษร ใน แปด ตัวนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษและตัวเลขอยู่ด้วยกัน เช่น เอ บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า แบบนี้ก็จะครบ แปด ตัว นี่เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ รหัสผ่านน่ะให้ตั้งตามที่เราจำได้ และวิธีสังเกตถ้าตัวอักษรและตัวเลขที่พิมพ์ลงไปใช้ได้ จะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวข้างหน้าแบบนี้ พอพิมพ์ครบ แปด ตัวติ๊กถูกสีเขียวจะขึ้นทุกบรรทัด แบบนี้แปลว่ารหัสผ่านของเราใช้ได้ ถ้าโอเคจะเอารหัสนี้แหละ ให้กดที่ปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่าน ป๊อปอัพจะเด้งขึ้นมาถามว่า ท่านยืนยันที่จะเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้กดที่คำว่าดำเนินการ หน้าจอก็จะแจ้งว่าเราได้ตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จ สามารถที่จะใช้รหัสผ่านนี้เข้าสู่ระบบได้ทันที ให้กดที่คำว่าตกลงค่ะ หน้าจอก็จะเด้งมาที่หน้าแรก เมื่อตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จแล้วก็มาล็อกอินเข้าระบบกันค่ะ ให้ใส่เลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งตั้งไปตะกี้ แล้วกดปุ่มเข้าสู่ระบบต่อมาระบบจะให้ตั้งพินโค้ด หก ตัวเพื่อเอาไว้สำหรับเข้าใช้งานแอป ให้กดที่คำว่าตกลงแล้วตั้งตัวเลขที่เราจำได้ หก ตัว หน้าต่อมาให้ใส่ตัวเลข หก ตัวอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันกับที่เพิ่งตั้งไปตะกี้ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง พอใส่พินโค้ด หก ตัวเสร็จระบบจะพากลับไปที่หน้าแรกของแอปข้างบนก็จะเป็นชื่อของเราค่ะ ทีนี้ก็จะเข้าไปเช็คสถานะได้แล้ว โดยให้กดที่ปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครที่ลงทะเบียนสำเร็จ ตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่ สาม หรือหมายเลข สาม คืออยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงาน และถ้าในวันที่เขาเปิดให้เข้าไปเช็คสิทธิ์คือ ยี่สิบสอง มกราคม ถ้าได้รับสิทธิ์จะอยู่ในขั้นตอนที่ ห้า คือจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ส่วนถ้าอยู่ในขั้นตอนที่ สี่ จะไม่ได้รับสิทธิ์ และจะอุทธรณ์ได้ไหม ในโพสต์ของกระทรวงการคลังก็ไม่ได้แจ้งไว้ค่ะ แต่เดี๋ยวอ้อยจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง และถ้าในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเราเข้าไปเช็คแล้วได้รับสิทธิ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจะเป็นวันที่ระบบโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน และเพื่อความชัวร์เขาจะเปิดให้เช็คด้วยว่า ระบบได้โอนเงินมาสำเร็จหรือยัง จะเริ่มเช็คได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมในแอปทางรัฐเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่าง อ้อยจะปักหมุดโพสต์ของกระทรวงการคลังไว้ เผื่ออยากเข้าไปอ่านเพิ่มเติม และถ้าใครที่มีคำถามพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์ เดี๋ยวอ้อยไปหาข้อมูลมาตอบให้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ